ครับผมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงภูเกาะแก้วอยู่ในบุ่งเตยนะครับซึ่งเป็นแปลงที่วิวสวยมากตลอดสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยฝั่งทางนี้เป็นวิวของเขาใหญ่นะครับ เขาใหญ่พอทางนี้ก็จะเป็นวิวเขา อีกทางด้านหมูสี มองไปทางหมูสีฝั่งนี้แล้วก็มองไปทางข้างหลังนะฮะก็เป็นวิวเขา วิวเขามองเห็นรอบๆเลย นะฮะอันนี้เป็นทางทิศเหนือส่วนทางทิศตะวันออกก็ก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วก็มีเขาอยู่ไกลๆข้างหลังหมู่บ้านนะครับทางทิศใต้ทิศทิศใต้ก็จะเป็นเขาใหญ่เลยเป็นวิวเขาใหญ่ นะครับ แปลงนี้เนี่ยเราทำแปลงเล็กๆเพื่อเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะจะประหยัดงบนะฮะมีเงินเพียงแค่ล้านกว่าบาทก็สามารถซื้อได้เราขายเพียงครับแปลงนี้เราเปิดขายเพียงตารางวาละหมื่นห้าซึ่งแต่ละแปลงมีเพียงแค่ร้อยห้าสิบตารางวานะครับร้อยห้าสิบตารางวาเท่านั้นคืองานกว่าๆนะฮะงานกว่าๆซึ่งตอนนี้แปลงที่หนึ่งมีทั้งหมดอยู่อยู่เจ็ดแปลงนะฮะเจ็ดแปลงแปลงที่หนึ่งติดถนน ติดกับถนนเอ่อลาดยาง นะครับและแปลงที่สองก็คือผมยืนอยู่แปลงที่สองแล้วก็แปลงที่สามคือถัดไปตรงกลางของแปลงเนี้ยที่มันมีแค่แค่สองไร่เนี่ยผมเอาถนนแบ่งกลางให้อันนี้ฮะถนนถนนหกเมตรแบ่งกลางให้จากจากถนนลาดยางมาแบ่งในที่ดินเนี่ยเพียงแค่ประมาณห้าประมาณสี่สิบเมตรเนี่ยแบ่งกลางให้แล้วก็มีแปลงเล็กๆอยู่สอง สอง สองข้างของถนนเนี่ยนะครับฝั่งนี้มีสามแปลงฝั่งนี้มีสี่แปลงและฝั่งนู้นก็ติดบ้านของชาวบ้านอยู่นะฮะก็วิวสวยอากาศดีมากเย็นสบายมากเลยนะครับตอนนี้ลมแรงมากตอนนี้ผมยืนอยู่เวลาอยู่ที่เอ่อสี่โมงเย็นนะครับ วิวดีจริงๆข้างหลังก็เป็นชาวบ้านปลูกข้าวโพดอยู่นะฮะ ปลูกข้าวโพดแล้วก็เป็นปลูกปลูกมะเขือครับปลูกมะเขือแล้วรอบของที่ดินเนี่ยเราได้ปลูกต้นแนวไทรเกาหลีไว้ให้ละนะครับเพื่อความสวยงามของที่ดินอยู่ทั้งหมดแปลงนี้แค่แค่เจ็ดแปลงขายไปแล้วหนึ่งเหลืออยู่แค่หกนะฮะแค่ สำหรับคนที่ประหยัดงบนะร้อยห้าสิบตารางวาเท่านั้นต่อแปลงไม่เยอะแปลงละร้อยห้าสิบตารางวาได้บ้านหลังหนึ่งแล้วก็มีสวนปลูกผักเล็กๆน้อยๆได้สบายนะครับชื่อแปลงภูเกาะแก้วนะฮะภูเกาะแก้วอยู่ที่ ฉากข้างหลังเป็นภูเขาสวย แล้วก็อยู่ช่องลมพอดีตรงนี้ลมจะเย็นมาก ก็เป็นแปลงที่น่าสนใจครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเลยนะฮะเบอร์ศูนย์ เก้า สาม ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง ห้า ห้านะครับหรือหรือใต้คอมเมนต์นี้นะครับก็ไปดู ไอ ดี แล้วก็กดเข้าไป add ไลน์ได้เลยนะครับ